สวัสดีทุกคน คุณเคยคิดไหมว่าแค่การวิ่งตอนเช้า ซึ่งเป็นนิสัยที่ทุกคนคิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจกลายเป็นอันตรายได้ในชั่วพริบตา วันนี้เราจะเปิดเผยความจริงที่จะทำให้คุณต้องตกใจ การออกกำลังกายตอนเช้า ถ้าทำผิดวิธี อาจทำให้ร่างกายบาดเจ็บได้ ตั้งแต่อาการบาดเจ็บที่ข้อต่อ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไปจนถึงผลกระทบร้ายแรงที่ไม่มีใครอยากให้เกิด คุณกำลังวิ่ง หรือออกกำลังกายทุกเช้า โดยไม่รู้ตัวว่าอาจทำผิดพลาดอยู่หรือเปล่า มาสำรวจ สาม ข้อผิดพลาดที่อันตรายที่สุดที่หลายคน โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปี มักทำโดยไม่รู้ตัวเมื่อออกกำลังกายตอนเช้า และไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำวิธีออกกำลังกายอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ เพื่อปกป้องสุขภาพและรับประโยชน์จากการเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีออกกำลังกายของคุณแล้วหรือยัง แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลย คุณมักออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็น
การออกกำลังกายตอนเช้าเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเริ่มต้นวันใหม่ ช่วยให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต และลดความเสี่ยงในการเป็นโรค เช่น ความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน แต่มีสิ่งที่น้อยคนจะสังเกต ถ้าคุณออกกำลังกายผิดวิธี แทนที่จะมีสุขภาพดี คุณอาจทำให้ร่างกายตกอยู่ในความเสี่ยง โดยเฉพาะคนวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุ เมื่อร่างกายไม่ยืดหยุ่นเหมือนวัยหนุ่มสาว ระบบหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงข้อต่อเริ่มเสื่อมสภาพ ข้อผิดพลาดเล็กๆ ในการออกกำลังกายอาจนำไปสู่ผลกระทบใหญ่หลวง ตั้งแต่อาการกล้ามเนื้อตึง ปวดข้อไปจนถึงปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้น เช่น ภาระต่อหัวใจที่มากเกินไป แล้วทำไมความเสี่ยงเหล่านี้ถึงเกิดขึ้น มาดูกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
เมื่อคุณตื่นนอน ร่างกายของคุณเหมือนรถยนต์ที่เพิ่งสตาร์ท หลังจากจอดทิ้งไว้ทั้งคืน อุณหภูมิร่างกายยังต่ำ กล้ามเนื้อยังแข็ง ข้อต่อไม่ยืดหยุ่น และเลือดไหลเวียนช้ากว่าเมื่อคุณเคลื่อนไหวตลอดวัน ถ้าคุณเริ่มวิ่ง หรือออกกำลังกายหนักทันที โดยไม่เตรียมตัว คุณกำลังบังคับให้ร่างกายทำงานหนักเกินไป หัวใจของคุณ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ต้องทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ซึ่งก่อให้เกิดแรงกดดันมหาศาล อาจนำไปสู่ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือปัญหาหัวใจ โดยเฉพาะถ้าคุณมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่โดยไม่เคยตรวจ ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อและข้อต่อที่ยังไม่พร้อมอาจตึงขาด หรือบาดเจ็บในระยะยาว คุณเคยรู้สึกหายใจลำบาก หรือกล้ามเนื้อตึงเมื่อเริ่มออกกำลังกายโดยไม่วอร์มอัพหรือไม่ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น เราอยากรู้จริงๆ
เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเหล่านี้ คุณต้องเปลี่ยนวิธีเริ่มต้นการออกกำลังกาย ขั้นตอนง่ายๆ แต่สำคัญมากคือการใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีในการวอร์มอัพอย่างถูกวิธี แต่จะวอร์มอัพให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล ในส่วนถัดไป ฉันจะแนะนำการเคลื่อนไหวที่ทำได้ง่าย เหมาะสำหรับทุกวัย แม้แต่ผู้เริ่มต้น สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องฟังร่างกาย ไม่บังคับตัวเองให้วิ่งเร็วหรือไกลตั้งแต่แรก คุณคิดว่าคุณกำลังออกกำลังกายอย่างถูกต้องหรือไม่ แบ่งปันความคิดของคุณ แล้วเราจะหาวิธีปรับปรุงไปด้วยกัน
แล้วข้อผิดพลาดแรกที่หลายคนทำเมื่อออกกำลังกายตอนเช้าคืออะไร นั่นคือการเริ่มวิ่ง หรือออกกำลังกายหนักทันทีโดยไม่วอร์มอัพ ฟังดูง่าย แต่คุณรู้หรือไม่ว่านิสัยนี้สามารถทำร้ายร่างกายได้อย่างเงียบๆ โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปี ลองนึกภาพร่างกายของคุณตอนเช้าเหมือนรถยนต์ที่จอดอยู่ในโรงรถเย็น ถ้าคุณเหยียบคันเร่งพุ่งออกไปทันที โดยไม่ให้เครื่องยนต์อุ่นเครื่องจะเกิดอะไรขึ้น รถอาจพังใช่ไหม ร่างกายคุณก็เช่นกัน เมื่อคุณข้ามการวอร์มอัพ คุณกำลังทำให้หัวใจ กล้ามเนื้อ และข้อต่อตกอยู่ในอันตราย คุณเคยเริ่มวิ่งทันทีหลังจากลุกจากเตียง โดยไม่ทำอะไรก่อนหรือไม่ แสดงความคิดเห็น เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ
ทำไมการไม่วอร์มอัพถึงอันตรายนัก ในตอนเช้า หลังจากพักผ่อนทั้งคืน กล้ามเนื้อของคุณยังแข็ง ข้อต่อยังไม่ได้รับการหล่อลื่นเพียงพอ และเลือดไหลเวียนช้า ถ้าคุณวิ่งเร็วหรือเคลื่อนไหวหนักอย่างกระทันหัน หัวใจต้องทำงานหนักเป็นสองเท่าเพื่อสูบฉีดเลือดและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ซึ่งสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อระบบหัวใจ โดยเฉพาะในคนวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุ เมื่อหัวใจและหลอดเลือดไม่แข็งแรงเหมือนก่อน ผลลัพธ์คืออะไร คุณอาจรู้สึกหายใจลำบาก หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือแย่กว่านั้นคือก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรง เช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด นอกจากนี้กล้ามเนื้อและข้อต่อที่ไม่พร้อมอาจตึงขาด หรือบาดเจ็บในระยะยาวนำไปสู่อาการปวดหรือข้อเสื่อมก่อนวัย สถิติที่น่าสนใจแพทย์ระบุว่าอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายตอนเช้ามักเกิดขึ้นเพียง เพราะผู้คนข้ามขั้นตอนการวอร์มอัพ คุณอยากให้ร่างกายของคุณตกอยู่ในสภาพนั้นหรือไม่
แล้วจะวอร์มอัพอย่างถูกวิธีและปลอดภัยได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล ฉันจะแนะนำขั้นตอนง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับทุกวัย แม้แต่ผู้เริ่มต้นขั้นแรก คุณต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที เพื่อทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น เริ่มด้วยการเคลื่อนไหวเบาๆ เพื่อปลุกกล้ามเนื้อและข้อต่อ นี่คือ สาม ขั้นตอนที่ชัดเจน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เดินช้าๆ และหายใจลึก เดินอยู่กับที่หรือรอบสนามเป็นเวลา สอง นาที พร้อมกับหายใจเข้าทางจมูกและออกทางปาก วิธีนี้ช่วยเพิ่มออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อและเตรียมหัวใจให้พร้อมทำงาน ตรวจสอบ คุณรู้สึกว่าร่างกายเริ่มอุ่นขึ้นหรือไม่ ถ้าใช่ คุณทำถูกแล้ว
ขั้นตอนที่ สอง หมุนข้อต่อและยืดกล้ามเนื้อเบาๆ ทำท่าหมุนคอ หมุนไหล่ หมุนสะโพก และหมุนเข่า แต่ละท่าใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นทำท่ายืดกล้ามเนื้อง่ายๆ เช่น ยกแขนเหนือศีรษะเพื่อยืดลำตัวด้านข้าง หรือแตะนิ้วเท้าเพื่อยืดเอ็นร้อยหวาย ตรวจสอบคุณควรรู้สึกว่ากล้ามเนื้อนุ่มขึ้น ไม่แข็งเหมือนตอนตื่นนอน ขั้นตอนที่ สาม เพิ่มจังหวะด้วยการเคลื่อนไหวที่กระฉับกระเฉง ลองยกเข่าสูงอยู่กับที่เดินเร็ว หรือแกว่งแขนอย่างมีจังหวะเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง นาที เป้าหมายคือทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งหรือออกกำลังกาย ถามตัวเองอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ยังรู้สึกสบายหรือไม่ ถ้าใช่คุณพร้อมแล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดคือทำท่าเหล่านี้อย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าคุณรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายที่จุดใดให้หยุดและปรับเปลี่ยน การวอร์มอัพไม่เพียงช่วยปกป้องร่างกาย แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย เพราะกล้ามเนื้อที่อุ่นจะทำงานได้ดีกว่า คุณสามารถลองขั้นตอนนี้ในเช้าวันพรุ่งนี้ และแบ่งปันความรู้สึกในช่องแสดงความคิดเห็นได้หรือไม่ เรามั่นใจว่าคุณจะเห็นความแตกต่างทันที
แต่การวอร์มอัพที่ถูกต้องเป็นเพียงก้าวแรก ยังมีข้อผิดพลาดที่อันตรายอีกสองข้อที่หลายคนทำเมื่อออกกำลังกายตอนเช้า และถ้าไม่แก้ไข คุณอาจทำให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า คุณเดาว่าข้อผิดพลาดต่อไปคืออะไร แสดงความคิดเห็นด้วยการเดาของคุณ แล้วเราจะสำรวจไปด้วยกัน
ต่อการสำรวจข้อผิดพลาดที่อันตรายเมื่อออกกำลังกายตอนเช้า คุณเดาว่าข้อผิดพลาดที่สองคืออะไร นั่นคือการออกกำลังกายหนักเกินไปและเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนจากร่างกาย หลายคนคิดว่าการวิ่งนานขึ้น เร็วขึ้น หรือผลักดันตัวเองให้เกินขีดจำกัดทุกวันจะทำให้แข็งแรงขึ้น แต่ความจริงคืออะไร การบังคับร่างกายให้ทำงานหนักเกินไปไม่เพียงแต่ไม่ให้ประโยชน์ แต่ยังอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรง โดยเฉพาะคนที่อายุเกินวัยกลางคน ลองนึกภาพคุณกำลังขับรถบนทางด่วน ถ้าคุณเหยียบคันเร่งสุดแรง โดยไม่สนใจไฟเตือนน้ำมัน หรือเสียงผิดปกติ รถจะพังในไม่ช้า ร่างกายคุณก็เช่นกัน และผลกระทบอาจร้ายแรงกว่านั้น คุณเคยพยายามวิ่งเพิ่มอีกหนึ่งรอบทั้งที่รู้สึกเหนื่อยหรือไม่ แบ่งปันในช่องแสดงความคิดเห็น เราอยากรู้
ทำไมการออกกำลังกายหนักเกินไปถึงอันตราย เมื่อคุณออกกำลังกายเกินความสามารถ โดยเฉพาะตอนเช้าที่ร่างกายยังไม่พร้อม คุณกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อหัวใจและข้อต่อ ในคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปี ระบบหัวใจไม่แข็งแรงเหมือนก่อน ถ้าคุณวิ่งนานเกินไปหรือเร็วเกินไป หัวใจต้องสูบฉีดเลือดอย่างต่อเนื่องด้วยความเข้มข้นสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะเกินกำลัง อาจนำไปสู่หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันโลหิตพุ่งสูงกระทันหัน หรือทำให้ปัญหาหัวใจที่ซ่อนอยู่แย่ลง แพทย์หัวใจระบุว่าผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้ารับการรักษาด้วยอาการเจ็บหน้าอกหรือหายใจลำบากขณะออกกำลังกาย เกิดจากการพยายามฝืนขีดจำกัด โดยไม่รู้ว่าร่างกายกำลังขอความช่วยเหลือ ไม่เพียงแต่หัวใจ ข้อเข่า ข้อเท้า และกระดูกสันหลังยังต้องรับแรงกดดันเมื่อคุณวิ่งหนักเกินไป การทำซ้ำๆในระยะยาว คุณอาจเสี่ยงต่อการสึกของข้อต่อ เอ็นอักเสบ หรือข้อเสื่อมก่อนวัย ทำให้การเดินตามปกติกลายเป็นเรื่องยาก คุณอยากให้การวิ่งตอนเช้ากลายเป็นอาการปวดเรื้อรังหรือไม่
ที่อันตรายกว่านั้นคือหลายคนเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนของร่างกาย เช่น อาการเหนื่อยล้า หายใจลำบาก เจ็บหน้าอก หรือรู้สึกวิงเวียน พวกเขาคิดว่านี่เป็นเพียงอาการปกติเมื่อออกกำลังกายหนัก และถ้าฝืนต่อไปอีกนิดจะผ่านมันไปได้ แต่ความเข้าใจผิดนี้เป็นอันตรายถึงชีวิต ร่างกายของคุณฉลาดกว่าที่คุณคิด สัญญาณเหล่านี้คือวิธีที่มันบอกว่าช้าลงหน่อย ฉันต้องการพัก การเพิกเฉยต่อสัญญาณเหมือนปิดสัญญาณเตือนไฟไหม้ในบ้าน คุณกำลังทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย แล้วจะออกกำลังกายให้เหมาะสม และฟังร่างกายได้อย่างไร ฉันจะแนะนำวิธีง่ายๆ เพื่อออกกำลังกายให้เพียงพอ มีประสิทธิภาพ และปลอดภัย
ขั้นแรก ตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับสุขภาพและอายุของคุณ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มหรืออายุเกิน สี่สิบ ปี อย่าพยายามวิ่ง ห้า กิโลเมตรในสัปดาห์แรก เริ่มด้วยการวิ่งช้าๆ สิบถึงสิบห้า นาที สลับกับการเดิน ทุกสัปดาห์ เพิ่มเวลาหรือความเข้มข้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เฉพาะเมื่อคุณรู้สึกสบาย ตรวจสอบหลังวิ่ง คุณควรรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย แต่ยังพูดคุยได้โดยไม่หอบ ถ้าคุณหายใจหอบหรือพูดไม่ได้ คุณกำลังออกกำลังกายหนักเกินไป
ขั้นตอนที่สอง ใช้กฎ ฟังร่างกายก่อนออกกำลังกาย ถามตัวเองวันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเหนื่อย นอนไม่หลับ หรือมีอาการผิดปกติ เช่น เจ็บหน้าอก ให้ลดความเข้มข้นหรือพักผ่อน ขณะวิ่ง สังเกตสัญญาณ ถ้าคุณรู้สึกวิงเวียน เจ็บหน้าอก หรือขาหนัก ให้ช้าลงทันทีหรือเปลี่ยนเป็นเดิน เคล็ดลับเล็กๆ ใช้สเกณฑ์ความรู้สึกจาก หนึ่งถึงสิบ โดย หนึ่ง คือสบายมาก และ สิบ คือหมดแรง ขณะออกกำลังกายให้อยู่ในระดับ สี่ถึงหก ซึ่งหมายถึงหายใจเร็วขึ้นแต่ยังควบคุมได้ ลองใช้สเกณฑ์นี้ในการออกกำลังกายครั้งหน้า และแบ่งปันความรู้สึกในช่องแสดงความคิดเห็น
สุดท้ายวางแผนการออกกำลังกายที่มีการพักผ่อน คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งทุกวัน จัดสรรอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เพื่อพักหรือทำการออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ หรือยืดกล้ามเนื้อ วิธีนี้ช่วยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อฟื้นตัว และลดแรงกดดันต่อหัวใจ ตรวจสอบหลังจาก สองถึงสาม สัปดาห์ คุณรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น ปวดเมื่อยน้อยลงหรือไม่ ถ้าใช่คุณกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง
การออกกำลังกายในระดับที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยให้คุณมีสุขภาพดี แต่ยังทำให้คุณรักการเคลื่อนไหวมากขึ้น แต่ยังมีข้อผิดพลาดสุดท้ายที่อันตรายไม่แพ้กัน ซึ่งหลายคนทำหลังจากจบการออกกำลังกาย คุณคิดว่ามันคืออะไร แสดงความคิดเห็นด้วยการเดาของคุณ แล้วเราจะสำรวจไปด้วยกัน อย่าลืม ถ้าคุณพบว่าเคล็ดลับเหล่านี้มีประโยชน์ ให้กดไลค์และแชร์วิดีโอ เพื่อให้เพื่อนๆ ได้รู้วิธีออกกำลังกายอย่างปลอดภัย
และแล้วเราก็ผ่านสองข้อผิดพลาดที่อันตรายเมื่อออกกำลังกายตอนเช้า การไม่วอร์มอัพและการออกกำลังกายหนักเกินไป แต่คุณรู้หรือไม่ว่า แม้ว่าคุณจะออกกำลังกายอย่างถูกต้อง นิสัยผิดๆหลังจบการออกกำลังกายอาจทำลายความพยายามทั้งหมดของคุณ ข้อผิดพลาดที่สาม และเป็นข้อผิดพลาดสุดท้ายที่หลายคนทำ คือการหยุดออกกำลังกายกระทันหัน และไม่รักษาความอบอุ่นให้ร่างกาย ลองนึกภาพคุณกำลังขี่มอเตอร์ไซค์บนถนนแล้วจู่ๆเบรกกระทันหันและดับเครื่องทันที จะเกิดอะไรขึ้น เครื่องยนต์อาจช็อกและร่างกายคุณก็เช่นกัน หลายคน หลังจากวิ่งจนเหงื่อท่วมตัว หยุดนั่งพักหรือยืนนิ่งทันที คิดว่าวิธีนี้จะช่วยฟื้นตัวเร็ว แต่เป็นความผิดพลาดร้ายแรง โดยเฉพาะในคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุ คุณเคยหยุดทันทีหลังวิ่งโดยไม่ทำอะไรเพิ่มหรือไม่ แบ่งปันในช่องแสดงความคิดเห็น เราอยากรู้ถึงนิสัยของคุณ
ทำไมการหยุดกระทันหันถึงอันตราย เมื่อคุณวิ่ง หัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตทำงานเต็มที่เพื่อสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขา ถ้าคุณหยุดทันที เลือดอาจคั่งอยู่ในส่วนล่าง ทำให้การไหลเวียนสะดุด อาจนำไปสู่อาการวิงเวียน หรือแม้แต่เป็นลม เพราะสมองได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ในผู้สูงอายุ ระบบหัวใจที่อ่อนแอลง การเปลี่ยนจากเคลื่อนไหวหนักไปสู่การพักทันทีอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือความดันโลหิตสูงชั่วคราว แพทย์เตือนว่าอาการไม่สบายหรือเจ็บหน้าอกหลังออกกำลังกายมักเกิดจากการที่ผู้คนไม่ลดอุณหภูมิร่างกายอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ ถ้าคุณปล่อยให้ร่างกายเย็นลงกระทันหัน
นอกจากนี้การไม่รักษาความอบอุ่นให้ร่างกายหลังออกกำลังกายยังส่งผลต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อ เมื่อคุณวิ่ง กล้ามเนื้อร้อนขึ้นและยืดหยุ่น ถ้าคุณหยุดกระทันหันและปล่อยให้ร่างกายเย็นลง กล้ามเนื้ออาจหดตัวนำไปสู่อาการตะคริวหรือปวดเมื่อยเรื้อรัง ในคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปี สิ่งนี้ยิ่งอันตรายเพราะความสามารถในการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อและข้อต่อลดลง แล้วจะจบการออกกำลังกายอย่างปลอดภัยและปกป้องร่างกายได้อย่างไร เราจะแนะนำขั้นตอนง่ายๆที่ทำได้ง่าย เพื่อให้คุณออกจากการออกกำลังกายด้วยความรู้สึกสดชื่นและปลอดภัย
ขั้นตอนแรกคือลดความร้อนลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลังจากวิ่ง อย่าหยุดทันที เปลี่ยนเป็นเดินช้าๆ สามถึงห้า นาที เพื่อให้อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจกลับสู่ปกติ ขณะเดิน หายใจลึกๆ เข้าทางจมูกและออกทางปาก เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนสม่ำเสมอ ตรวจสอบ หลังจากเดินช้าๆ คุณควรรู้สึกว่าอัตราการเต้นของหัวใจลดลง และไม่หายใจหอบ ถ้ายังหอบ ให้เดินต่ออีกสักหน่อย
ขั้นตอนที่สอง ทำท่าผ่อนคลายและยืดกล้ามเนื้อ ใช้เวลา สามถึงห้า นาทีทำท่ายืดกล้ามเนื้อเบาๆ โดยเน้นที่กล้ามเนื้อหลัก เช่น ต้นขา น่อง และหลัง เช่น ยืนตรง ดึงขาข้างหนึ่งไปด้านหลังเพื่อยืดกล้ามเนื้อต้นขา ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีต่อข้าง หรือนั่งลง ยื่นมือแตะนิ้วเท้าเพื่อยืดเอ็นร้อยหวาย ท่าเหล่านี้ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดความเสี่ยงต่อตะคริว และป้องกันอาการปวดเมื่อย ตรวจสอบคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อนุ่มและไม่ตึงหรือไม่ ถ้าใช่คุณทำถูกแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญมาก คือรักษาความอบอุ่นให้ร่างกาย หลังจากผ่อนคลาย อย่าปล่อยให้ร่างกายเย็นลง ถ้าคุณออกกำลังกายตอนเช้าตรู่หรือฤดูหนาว สวมเสื้อแจ็คเก็ตบางหรือเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าแห้งทันที หลีกเลี่ยงการยืนนานในที่เย็น โดยเฉพาะเมื่อคุณมีเหงื่อ เคล็ดลับเล็กๆ พกผ้าขนหนูเล็กๆ เพื่อเช็ดเหงื่อ และขวดน้ำอุ่นเพื่อดื่ม ช่วยให้ร่างกายรักษาอุณหภูมิให้คงที่ ตรวจสอบ หลังจากเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าแห้ง คุณรู้สึกอบอุ่นและสบายหรือไม่ ถ้าใช่ คุณจบการออกกำลังกายอย่างปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้มาทบทวนกันสักหน่อย เราได้สำรวจ สาม ข้อผิดพลาดที่อันตรายถึงชีวิตเมื่อออกกำลังกายตอนเช้า การไม่วอร์มอัพ ออกกำลังกายหนักเกินไป และหยุดกระทันหันโดยไม่รักษาความอบอุ่น ข้อผิดพลาดแต่ละข้อสามารถทำร้ายหัวใจ กล้ามเนื้อ และข้อต่อได้อย่างเงียบๆ แต่ข่าวดีคือคุณสามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมด เพียงใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีวอร์มอัพ ออกกำลังกายในระดับที่เหมาะสมและฟังร่างกาย จากนั้นลดความร้อนและรักษาความอบอุ่นอย่างถูกต้อง คุณจะเปลี่ยนการวิ่งตอนเช้าให้เป็นยาวิเศษเพื่อสุขภาพ คุณคิดว่าเคล็ดลับเหล่านี้ทำได้ง่ายหรือไม่ ลองทำในการออกกำลังกายครั้งหน้า และแบ่งปันผลลัพธ์ในช่องแสดงความคิดเห็น เรามั่นใจว่าคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน
ก่อนจบ เราอยากท้าทายคุณให้คำมั่นว่าจะออกกำลังกายอย่างปลอดภัยใน เจ็ด วันข้างหน้า โดยใช้ สาม หลักการนี้อย่างถูกต้อง แล้วกลับมาบอกเราว่าคุณรู้สึกอย่างไร อย่าลืมว่าสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สามารถช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ให้กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว เพื่อให้พวกเขารู้วิธีปกป้องตัวเอง และที่สำคัญที่สุด กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่เป็นประโยชน์ที่เรานำมาให้ทุกสัปดาห์ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีออกกำลังกายของคุณหรือยัง แสดงความคิดเห็นด้วยคำว่า พร้อมแล้ว และมาร่วมสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดีไปด้วยกัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า